ยายสิปลูกพริกเด้อจ้า ปลูกพริก ปลูกพริกนี่ ปลูกพริกจั่งใดจั่งให้อายุยืนถึง5 ปีนะคะ ก็ปลูกใส่กระถางค่ะ ปลูกใส่บ่อปูน เพราะถ้าปลูกใส่พื้นดินนี่คือมันจะซึมน้ำเนาะ ซึมน้ำ น้ำจะ ยามฝนตกแฮงก็ซึมน้ำ หรือว่ายามแดดยามแห้งก็มันจะแห้งเกินไป เฮารักษาบ่ได้ บัดนี้คือยายสิมาปลูกใส่บ่อปูนจั่งซี้นะคะ อายุของพริกก็จะมีอายุยืน อายุยืนถึง5 ปี นี่ บัดนี้เฮ็ดจั่งใดให้อายุยืนถึง5 ปีบ่ มันจะมีหินค่ะ หินแห่ บ้านยายเอิ้นหินแห่นะคะ หินแห่ที่เป็นเหลี่ยมๆจั่งซี้ นี่มันเป็นเหลี่ยมๆจั่งซี้นี่ เฮาจะผสมลงไปในดิน เฮ็ดให้ดินบ่แน่น เฮ็ดให้รากพริกนี่มันจะซ่อนไส้อยู่นำซอกหินที่มันเป็นบุกเป็นบำ ที่มันเป็น นี่ที่มันเป็นตุ่มเป็นตุ่มนี่ หินบ่เรียบนะคะ บัดนี้เฮาจะหว่านลงไปในนี้ เฮาจะผสมลงไปในนี้ ประมาณ 1 กิโลกรัมนี่แหละ มันเฮ็ดให้ดินบ่แน่น เฮ็ดให้รากพริกนี่ดูดซึมกินปุ๋ยกินหยังได้ดีนะคะ นี่เฮ็ดหดน้ำก็เฮ็ดให้ชุ่มนี่ ดินหินอันนี้มีประโยชน์นี่ หินแห่นี่ หินที่เป็นน้ำหนามนะคะ ดินหินแห่บ้านเฮานะคะ นี่ยายก็จะโรยลงไป เทลงไป หินมีประโยชน์ หินแห่มีประโยชน์ เทลงไปก็เฮาก็จะสับ สับ สับ เฮ็ดให้ดินบ่แน่น เฮ็ดให้ดินบ่แน่น บัดนี้อายุพริกก็สิยืน ถ้ามีแต่ดินนี่มันสิแน่น ยามเราหดน้ำมันก็แน่น แน่น แน่นไปเรื่อยๆ หินตัวนี้มีประโยชน์ค่ะ อายุของพริกก็จะยืน เฮาก็จะเก็บได้กินตลอด เฮาก็ฉีดยาบำรุง ฉีดปุ๋ยใส่ซื่อๆ บ่ได้ปลูกอีก นี่นะคะ นี่ นี่ก็คือกัน หินแห่เฮาหาได้ง่ายๆ ทางบ้านยายน่ะหลายอยู่ อายุยืน บ่แม่นว่าบักพริกบักเขือนี่ล่ะ บักพริกบักเขือ บ่แม่นมีแต่บักพริกดอก มะเขือหรือว่าโหระพาหรือว่าอิหยังก็ได้ เฮาปลูกในท่อจั่งซี้ค่ะ เฮ็ดให้พริกอายุยืน เพราะว่ามันจะมีซอก นี่ มีซอกที่มันบ่แน่น เฮาหดน้ำมันก็จะบ่แน่น มันจะค้างหินอยู่ หินเป็นซอกๆอยู่ค่ะ นี่ก็คือการปลูกพริกให้อายุยืน ให้อายุยืน พริกจั่งใดให้อายุยืน พริกบักเขือปลูกกินในสวนเฮาในบ้านเฮานี่ล่ะ ต้นนี้อีก ผสมดินลงไปด้วย ผสมหินลงไปนำกัน ถ้ามีแต่ดินมันจะแน่น แน่นแน่นเกินไปก็เฮ็ดให้ฮากบักพริกเฮาบ่เดินค่ะ นี่ไง นี่ ยามแล้งเฮาก็หดน้ำง่าย หดในนี้มันเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ ยามฝนก็เฮ็ดให้น้ำบ่ท่วมฮาก ฮากอยู่ข้างบน มีผลดี ผลดีจังซี่ล่ะ บ่อปูน เฮาก็บ่เอาบ่อใหญ่ เอาบ่อน้อยส่ำนี้ การปลูกพริกให้อายุยืน มันก็จะเบิ่งได้ง่าย รดน้ำง่าย เด็กๆ รดก็ได้ มะเขือก็ได้ ปลูกมะเขือก็ได้ บ่แม่นแต่บักพริก มะเขือก็อายุยืนคือกัน เฮาก็ตัดต้นมาก็ปลูกใหม่ ว่าแต่ฮากเราเดินได้ดีสำบาย เดินสะดวก มันมีซอกหินแหลมๆ ซอกหิน ซอกหินก็มีประโยชน์ค่ะ